สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Cat Mario นะฮะ ถ้าเกมนี้เนี่ยไม่ไม่ได้เล่นนี่แบบ แบบรู้เลยอะไม่ได้เล่นน่ะ คือแบบว่าเกมนี้แบบไม่เล่นไม่ได้ครับ มันต้องเล่นนะฮะ ไม่เล่นนี่เสียชาติเกิดเลยนะอ้าวไม่ใช่ทุยไม่ใช่นะฮะ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะ โลเซตนี่คือผมเล่นเลยนะ โอ้โหมันมาริโอทั่วไปเลยฮะ มันมาริโอทั่วไปชุบปืสอ่าโอเคฮะ อ่า สเต็ปเหมือนมาริโอเลยฮะ เอ้าอาจจะโอเคฮะ เกมนี้แบบต้องเล่นให้ได้อะเอาจ้าหลบครับหลบหลบหลบ คือโลเซตนี่ผมแบบแคสเลยนะ เออ เออไม่เป็นไรฮะมันเอาใหม่ได้ชืบอืมผิวผิวผิวมาแต่เกิด เออ ได้เงินได้เงิน เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ ไม่ได้แดกหรอกครับ ไม่ได้แดกหรอก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชืบ จะไม่ได้แดกผมไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกครับจุดนี้ ไปรอรอมันไปก่อนนะฮะ ชุบเราต้องไปอย่างช้าๆนะฮะ นี่ไม่ได้แดกผมนะครับ ไปแล้ววุ้ยไปแล้ว ซื้อ ไปแล้ววุ้ย ลบหนึ่งชีวิตแล้ว โอ้ยาฮูยาฮูโอ้ยเหนื่อยใจจริง เอามาใหม่ไปจังช้าๆเราใจร้อนมันฮะเกมนี้ใจร้อนกับมันนี่แบบ แบบไม่ได้เลยอ่ะมันอยู่ไม่ได้เลย เดี๋ยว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  ฟึบ เดี๋ยวอุ้ยโอ้ยเหยียบได้ด้วย ไม่ได้เด็กซ์หรอกครับจุดๆนี้ไปแล้วครับ โอเคนะเมื่อกี้เหมือนจะมันมีอะไรดักเรานะตอนนี้เราก็ต้องไปปึ๊บ อือหืออือหือก็เลยทีเดียวเชียว เห็ดนี่ ผมว่ามันควรเก็บแน่นอนนะ ชืบโอเคไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบโอ้ my gosh เย่ถึงจุดเซฟแล้วนะฮะ ปึ๊บ ปุ๊บ โอ้ย ลบสามชีวิต โอ้ย อุ้ยแม่งเลย เอาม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 า ชุบ ชุบชุบปึ๊บโอเคนะฮะเราจะไปเหยียบกันนั้นเด็ดขาดไม่ดีไม่ดี ซื้อ ปึ๊บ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 เออจะอ่ะไปทางนี้เออจะเออ กับดักดักควายนะฮะเจอนี้แบบสตันเบอร์นะ ชึบชึบไปเลยไปเลย อืมอืมไปเลยไป อืม นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นไง โอเคฮะเราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งคือห้ามตกตรงนี้เด็ดขาดนะมันเป็นกับดักดักควายเอาใหม่ก็ได้วะ เอาใหม่ก็ได้วะ อันนั้นเราต้องหยุดอยู่ตรงช่องสองนะฮะ โอเคไปที่สุดอ่ากะแล้วฮะ ชึบ ไปเบย อุ้ยเกือบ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  เดี๋ยว ชึบไปเบยไปเบยจุดจุดเนี้ยเออเจอ ลบเจ็ดชีวิตแล้วอุ้ยเหมียว อุ้ย อุ้ยอาจารย์เกือบอืมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ยังไม่พังนะใช้ได้อยู่ทุย โอ้ย หายใจเข้าลึกๆแล้วก็เริ่มใหม่ครับ อุ้ยเกือบเกือบเออเกือบ เกือบ เกือบ โอ้ลบเก้าชีวิตแล้วโอ้ my god อืม อืม อือชึบอืมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ชึบ เดี๋ยวนะฮะก้อนเมฆก้อนเมฆอย่าหวังนะไม่ได้เด็กซ์หรอกครับ อ้าวยัง อุ้ยเกือบไม่ทัน เออเป็นไงล่ะอาจารย์รู้รู้มัน อุ้ย หมดโอ้ย ประสาทจะแดกกับเกมนี้นะฮะเริ่มนะฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วนะฮะ เริ่มแล้วนะฮะขี้ฮะไม่ใช่ โอ้ ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยลืมดูเลยโอ้โห เอาใหม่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  ชึบ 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 อือหืออืม โอ้ my god ตาอะไรตรงนี้วะ โอ้โหต้องต้องตั้งใจนะฮะใจใจใจร้อนไม่นะฮะเกมนี้ต้องใจเย็นๆนะ อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆโอเค อ่ะลงสิเว้ยเออ โอเคนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคใช้ได้อยู่ ปึ๊บ ไปไปไป อุ้ย โอ้ย นี่อีกอีกครั้งนึงนี่ผมหยุดเลยนะเลิกเลยนะเนี่ย ครั้งนึงแบบหยุดเลยนะเลิกเลยนะ อืม อืม ต้องหลบให้ทันฮะจุดจุดเนี้ย อุ้ยทันทันเว้ยทันเว้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ อุ้ยไม่ได้เด็กซ์หรอกครับไปเบย อุ้ย เย่อ่ะ โอ้ย ยืนขึ้นเลยนะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่วะเอาใหม่ก็ได้วะ ทำไมวะเมื่อกี้แม่งกวนตีน เฮ้ย มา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 ดิ เออเขียนฮะ ไปกันต่อเบย ไม่ได้แดกหรอกครับจุดๆนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใจเย็นฮะมันลงมาเร็วมาก อ้าว นั่นไง โอ้โห แบบมันอยู่ไม่ได้เลยอะ โอ้ลืมอีกแล้วลืมแม่งมัวแต่เหม่ออะไรวะเนี่ย ลบ โอ้ เอาใหม่ก็ได้วะ เดี๋ยวหวังว่าจะได้แดกผมอีกรอบนึง อืม อืม ไปเบอร์จุดๆเนี้ย ถึงขั้นนี้มันจะลงมาฮะ อุ้ยจ้าจ้าอ่าไม่ได้แดกหรอกจุดๆเนี้ยเดี๋ยวลอง รู้สึกอืมเกือบเกือบ ปึ๊บนี่ เอานะเอานะ โอ้ my god เออ ลบสิบเจ็ดแล้ว อีกครั้งเดียวผมหยุดเลยนะหยุดแล้วหยุดจริงๆคราวนี้ เลิกเลยเลิกเลยเลิกแล้วไม่ต้องคบกันอีกอะทุยไม่ใช่แล้ว ครั้งอีกครั้งเดียวนี้หยุดเลยนะ หยุดเลยนะหยุดนะ อ่ะต้องตั้งใจเล่น โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยฮะสร้างปวดหัวเหลือเกินนะฮะ ผมอยากจะรู้ฮะคนสร้างแม่งเล่นจบยังครับผม โอเคก็ <laughs> ใครอยากพบกับความปวดหัวได้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับไปกินยาแก้ปวดหัวแป๊บ